สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน พบกันเช่นเคยที่ช่อง Sawitta Channel ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ
เต้นนะครับ เยอะแล้วมั้ง
เอาเลยเอาเลยเออเฮ้ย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 
จะใช้ทั้งวูดแลนด์บุกไม้แล้วเนี่ย ไปเอ้ยค่ะ ห่อหมกหัวเขาไปฝากป้าป้าไปหน้าเลยไปหน้าหัวขากลับรถเสือกยางหัวแหกลงแขงหัวรถกะเลยห่อหมกหัวเขาไปฝากป้าป้าไปหน้าเลยหอยไว้หน้าหัวขากลับรถเสือกยางหัวแหกลงแขงหัวรถกะเลยฮะขอพื้นที่ให้ผมหนะครับ
เอาพื้นที่เยอะ อ่ะ
เบิดแห้งหอบขึ้นเพื่อฝ่าห้องหึมฝนกะตกห้ามอาเต้นสิคุณหาดหัวอะไรมาหอดหำฝนตกมาเปียกว่าขอพื้นที่ให้ผมเต้นหน่อย
ห้าสี่สาม ค่ะ
สวัสดีครับ
อุ๊ย มองไกลๆไม่ค่อยชัดเลยอะค่ะ ขอดูใกล้ๆได้ปะคะ
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ชอบช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย。